ที่ 3797 ที่แท้เป็นเช่นนี้ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา เรื่องนี้มอบหมายให้พวกข้าจัดการได้ พวกข้าจะคอยเฝ้าอยู่รอบๆ ไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาใกล้ เขารีบรับประกัน ขอเพียงคนพวกนี้ไม่ลงมือกับพวกเขาก็พอ แม้เขาเป็นคนที่ชั่วร้ายเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งระดับพลังก็ไม่อ่อนด้อย แต่เขารู้ดีว่าตนเองยังห่างชั้นจากการเป็นคู่ต่อสู้ของคนเหล่านี้ หากฝืนสู้ด้วย นั่นก็เหมือนกับการเอาไข่ไปกระแทกกับก้อนหิน รนหาที่ตายโดยแท้ ตอนนี้ได้มีโอกาสเช่นนี้มาอย่างยากลำบาก เขาย่อมต้องคว้าเอาไว้ให้มั่น พยายามรอดชีวิตไปให้ได้ ไปเถอะ ตู้ฟานส่งสัญญาณ จากนั้นยืนมองอยู่ตรงนั้น ขอรับ หัวหน้าทหารรับจ้างคนนั้นรีบตอบ ก่อนจะพาทหารรับจ้างของเขาไปยืนโดยรอบ กระจายกำลังเฝ้าระวังโดยรอบ ภาพนี้ทำเอาทหารรับจ้าง 20 กว่าคนข้างหลังอ้าปากค้าง เกิดอะไรขึ้น เหตุใดแม้แต่ทหารรับจ้างดำใต้ดินที่ชั่วร้ายเป็นอย่างยิ่ง ยังล้วนหวาดกลัวพวกเขา พวกเขาเป็นใครกันแน่ หัวใจของจิ้นอีเฟิงพลันวูบไหว ตลอดทางมานี้แม้จะเห็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกตื่นตกใจและน่าเหลือเชื่อมานับไม่ถ้วน แต่ภาพที่ทหารรับจ้างดำดินที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว อีกทั้งยังยินดีเฝ้าระวังรอบๆ ให้นั้น ก็ยังคงยากจะเชื่อได้อยู่ดี เปรียง อัสนีสายฟ้าที่สามผ่าลงมา พาให้เขาตั้งสติได้เต็มที่ เขามองไปยังเตาหลอมโอสถนั้นตามสัญชาตญาณ เห็นเพียงฮูหยินเซวียนหยวนพลิกฝ่ามืออย่างรวดเร็ว ปราณพลังวิญญาณในเตาคล้ายกับทะลักไปยังใจกลางเตาทั้งหมดในวินาทีนี้ ตอนนี้เองตรงที่ห่างออกไป 100 มี เหมือนกับว่ามีเสียงการต่อสู้ดังมารางๆ เขาพลันรวบรวมสติแล้วตวาดเสียงเบา ระวัง ทหารรับจ้าง 20 คนไม่กล้าประมาทแม้สักนิด พวกเขาจับตามองรอบๆ อย่างตั้งใจ ฟังเสียงการต่อสู้ดังมาจากความมืด เสียงนั้นคล้ายกับเสียงการต่อสู้ของทหารรับจ้างดำกับสัตว์ร้าย อีกทั้งยังมีเสียงอาวุธปะทะกันของผู้ฝึกบำเพ็ญคนอื่นอีกด้วย คนตระกูลโอหยางที่มุ่งหน้ามาทางนี้ต่างได้ยินเสียงอัสนีสวรรค์บนท้องฟ้าผ่าลงมาสามครั้ง สายตาจ้องมองไปยังทิศทางนั้นทันที ในดวงตาของชายชราคนนั้นทอประกายก่อนจะตะโกนว่า เร็ว ไปข้างหน้าเร็ว คนกลุ่มหนึ่งเล่นเดินทางตอนกลางคืน มุ่งหน้าไปยังทิศทางนั้นอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกัน เฟิ่งจิ่วที่อยู่ตรงกลางค่ายกลโอสถกำลังดำเนินการขั้นตอนสุดท้าย หลังจากโอสถหลอมรวมกันเป็นรูปร่าง นางฟาดฝ่ามือลงคราหนึ่ง โอสถที่ส่องแสงสีขาวบริสุทธิ์ก็พลันแผ่กระจายก่อนลอยมาจากเตา ยามโอสถออกจากเตา กลิ่นสมุนไพรเข้มข้นยิ่งเตะจมูก นางมองโอสถที่มีแสงสีขาวราวกับแสงจันทร์เม็ดนั้น ในใจรู้สึกตื้นตันอย่างหาได้เปรียบ ต่อให้ในอดีตจะเคยหลอมโอสถระดับ 9 ออกมาได้ นางก็ยังไม่เคยรู้สึกตื้นตันใจถึงเพียงนี้ ตอนนี้เห็นโอสถเม็ดนี้สำเร็จออกจากเตามาได้ ขอบตานางพลันแสบร้อนขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ ในที่สุดนางก็หลอมออกมาได้แล้ว มีโอสถเม็ดนี้โม่เจ๋อต้องฟื้นแน่นอน นางยกมือขึ้นเปิดขวดโอสถจากนั้นใส่โอสถที่เหมือนกับจันทร์งามเข้าไปข้างใน เมื่อปิดฝาแล้วก็เก็บไปในห้วงมิติหลังจากเก็บโอสถเรียบร้อยแล้ว ถึงวางใจลงได้เสียทีลมหายใจถูกผ่อนออกมาเสียงหนึ่ง ยินดีกับนายหญิงที่หลอมโอสถสำเร็จ ฉินซินที่อยู่ข้างๆยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ดีใจมากเช่นเดียวกัน มุมปากของเฟิ่งจิ่วยกขึ้นเล็กน้อย เมื่อรอยยิ้มปรากฏประกายในดวงตานางก็วูบไหวเช่นเดียวกัน ใช้เวลา1วันเต็มๆกว่าจะหลอมโอสถออกมาได้ โอสถมี3เม็ดแต่สุดท้ายแล้วที่สำเร็จกลับมีเพียงเม็ดเดียว มีเพียงเม็ดเดียวเท่านั้นที่สมบูรณ์แบบ กา เสียงร้องแหลมพลันดังมาเฟิ่งจิ่วช้อนสายตามองออกไป เห็นเพียงอีกากินเนื้อสีดำครับทั้งอ้วนอ้าปากส่งเสียง พร้อมกระพือปีกบินไปยังเตาโอสถราวกับคันศร ปากที่อ้าออกนั้นพุ่งตรงไปที่กลางโอสถโดยตรง ตอนที่ 3798 กลืนเมฆาออกโรง สัตว์นับร้อยถอยหนี ในเตาไม่มีโอสถกลัวเพียงแต่อีกากินเนื้อตัวนั้นจะกระพือปีกมาทำร้ายนาง นางจึงถอยหนีอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันก็ใช้มือข้างหนึ่งปกป้องหน้าท้องเอาไว้ ส่วนชินซินก็ตั้งท่าคุ้มครองอยู่ข้างหลังเฟิ่งจิ่วในทันที นางไม่ได้ลงมือจู่โจมเพียงปกป้องเฟิ่งจิ่วพร้อมถอยหลังด้วยไม่อยากให้บุตรของเฟิ่งจิ่วได้รับบาดเจ็บไปด้วย พวกเหลืองหวาก้าวไปข้างหน้าทันที กระบี่ของอิงอีว่องไวยิ่งนัก พุ่งออกมาจากทิศใดก็ไม่อาจรู้ ฟันอีกากินเนื้อที่คาดคิดจะแย่งโอสถในเตาภายในพริบตาเดียว อีกากินเนื้อตัวนั้นโผงเข้าข้างล่าง วินาทีที่หลบเลี่ยงอิงอีตัวมันก็พุ่งเข้าไปในเตาโอสถแล้ว เมื่อเข้าไปก็กระพือปีกอยู่ข้างในเสียงดังพึบพับ ก่อนจะมีเสียงร้องกากาคล้ายกับถูกลวกดังออกมา เฟิงจิวมองภาพนี้ด้วยความประหลาดใจอยู่บ้าง เห็นอีกากินเนื้อตัวนั้นลอดเข้าไปในเตาแล้วอีกทั้งกระพือปีกอยู่ข้างใน อาจเป็นเพราะได้รับความร้อนจากภายในเตาขนของอีกากินเนื้อจึงร่วงไปไม่น้อย เพราะโอสถที่หลอมในเตาเป็นโอสถสำหรับกิน อีกากินเนื้อตัวนั้นเป็นสัตว์ประเภทกินเนื้อเน่า ด้วยเหตุนี้เฟิ่งจิ่วจึงมุ่นคิ้วเดินออกมาจากข้างหลังของชินซิน นางพลิกฝ่ามือคราหนึ่งกระแสปราณสายหนึ่งพุ่งออกไป อีกากินเนื้อที่กำลังกระพือปีกอยู่ในเตาจึงถูกพัดออกมาจากเตาโอสถ กา กา เสียงร้องแหลมสูงที่เปลี่ยนเป็นแหบพร่าดังขึ้น ก้อนสีดำลอยออกมาจากเตาก่อนจะถูกปราณกระบี่สังหารกลางอากาศในทันที ปราณกระบี่ดุดันวาดผ่านเลือดสายหนึ่งสาดลงบนพื้นหญ้า ศพอีกากินเนื้อขาดเป็นสองท่อนก่อนตกลงกลางพงหญ้า เฟิงจิ่วชำเลืองมองอีกากินเนื้อตัวนั้น จากนั้นมองไปรอบๆ ก่อนจะเห็นว่าบนต้นไม้ไม่ไกลล้วนมีสัตว์ปีกอยู่ สายตามากมายจับจ้องมาที่นาง เห็นดังนั้นนางก็ขมวดคิ้วเป็นปม นางเดินไปข้างหน้ามาถึงข้างเตาโอสถ โอสถเม็ดสีดำสนิทสองเม็ดในเตาตกอยู่ขอบๆ พออีกากินเนื้อตอนนั้นในเตามีขนอีกากินเนื้ออยู่สองสามเส้นด้วย นางกระตุ้นปราณที่ฝ่ามือก่อนที่ลูกไฟจะพุ่งออกจากฝ่ามือนาง ไม่นานนักก็เผาขนนกที่อยู่ข้างในเหล่านั้นจนเกลี้ยง หลังจากนางเก็บโอสถสีดำสองเม็ดนั้นขึ้นมาคิดว่า แม้โอสถสองเม็ดนี้จะใช้การไม่ได้ แต่ไม่รู้เช่นกันว่า หากกินเข้าไปแล้วจะเป็นอย่างไร เมื่อเก็บโอสถขึ้นมาแล้วนางโบกแขนเสื้อคราหนึ่ง เตาโอสถใบนั้นถูกเก็บเข้าไปในห้วงมิติเช่นเดียวกัน เสียงสัตว์คำรามที่ดังมาจากรอบๆ ไปจนถึงเสียงกระทบกันของดาบและกระบี่เหล่านั้น นางฟังแล้วขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจอยู่บ้าง กืนเมฆา ครั้นเสียงเย็นชาดังขึ้น แสงสว่างสายหนึ่งก็พุ่งออกมาตาม กืนเมฆาออกมาจากห้วงมิติยืนอยู่ตรงหน้านาง เจ้านาย เจ้าอยู่ข้างในนานพอแล้วไปเถอะไปเที่ยวเล่นรอบๆสักหน่อย เฟิงจิ่วกล่าวมุมปากยกขึ้นเล็กน้อยในดวงตาปรากฏรอยยิ้มแปลกประหลาด พอได้ยินดังนั้นกืนเมฆาที่เข้าใจความหมายของนางจึงตอบรับในทันที มันก้าวไปข้างหน้าก้าวหนึ่งเงยหน้าขึ้นคำรามร้องมาหนึ่งเสียงโหก ทันทีที่เสียงคำรามดังออกไป แรงกดดันมหาศาลของสัตว์เทวะก็แผ่ออกไปด้วย กระแสปราณที่มองเห็นด้วยตาเปล่านั้นกระเพื่อมราวกับริ้วคลื่น ทำเอาสัตว์ที่อยู่บนต้นไม้และสัตว์ร้ายที่อยู่ในป่าพากันหันศีรษะหนีเอาชีวิตรอดด้วยความขลาดกลัว ตึงตึง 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 เสียงสัตว์นับร้อยห่อตะบึงดังขึ้นในป่าหลังจากนั้น ทั่วทั้งสี่ทิศโดยมีพวกเฟิ่งจิ่วเป็นจุดศูนย์กลาง สัตว์ร้ายเหล่านั้นต่างวิ่งหนีกันอย่างบ้าคลั่ง ราวกับว่ามีสัตว์ร้ายน่ากลัวกำลังไล่ตามหลังพวกมันอย่างไรอย่างนั้น